SME ไทยยังต้องการการพัฒนาทักษะดิจิทัล เพื่อโอกาสขยายธุรกิจให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง การขยายธุรกิจให้เติบโตสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ โดยธุรกิจ MSME พบว่านิยมใช้ Facebook และ ไลน์ ขายสินค้าสูงสุด และใช้กลยุทธ์ยิง ad ทำการตลาด ความน่าเป็นห่วงของผู้ประกอบการรายย่อย คือการขาดระบบการดูแลการขายออนไลน์ และต้องการความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาศักยภาพในระยะยาว สสว ได้จัดทำผลสำรวจเรื่อง ช่องทางการจำหน่ายสินค้า หรือบริการออนไลน์ กับธุรกิจ MSME โดยเก็บข้อมูลจากผู้ประกอบการ SME จำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ราย จาก หก ภูมิภาค พบว่า MSME ถึง หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางออนไลน์ สร้างการรับรู้กับลูกค้าเพื่อใช้ติดต่อ สื่อสาร รวมถึงใช้ประชาสัมพันธ์ธุรกิจ และการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์ นอกจากนี้พบว่า MSME จำนวน ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีช่องทางออนไลน์เพียงหนึ่งช่องทางสำหรับสร้างการรับรู้กับลูกค้า โดยส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้ Facebook และ ไลน์ เนื่องจากเป็นการใช้งานต่อเนื่อง จากประสบการณ์การใช้งานส่วนตัว และความถนัดของผู้ประกอบการที่มีอยู่แล้ว ขณะที่ แปดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ MSME มองว่าช่องทางที่ใช้เหมาะสมแล้ว แต่มี MSME บางส่วน มองว่ายังไม่เหมาะสม เพราะยังมีความต้องการใช้แพลตฟอร์มอื่น แต่ขาดความรู้และทักษะในการเข้าถึง รวมถึงการเลือกใช้ที่แตกต่างกันออกไป ตามรูปแบบธุรกิจและความถนัดของผู้ประกอบการ